Cab ตัวเตี้ยนะตัวนี้นะฮะนี้6 speed เกียร์ธรรมดาของมิตซูเขานะครับราคาย่อมเยาแหละ นะฮะ 649,000 บาทนะฮะ นี่ มิตซูเบาะผ้าเป็น พวงมาลัยธรรมดา เกียร์ธรรมดานะครับผม มันมีไฟหลังนะครับแต่เป็นตัวเตี้ยก็รถใช้งาน มิตซูอันนี้คือตัวสูงนะครับตัวหน้าเดิมยังหน้าเดิมอยู่แหละ ตัวหน้าเดิมมีอักษรมิตซูบิชิกระจังหน้าสวยงามโลโก้มิตซู ไฟ daytime running light ตัวนี้พวกนี้ของแท้ครบเซ็ตไฟตัดหมอกกระจังหน้าโค้งเข้าด้านนี้นะฮะ4 ประตูนะครับตัวนี้ 1,59,000 บาทนะครับพวงมาลัย multifunction adaptive control หน้าใหญ่ขนาดใหญ่อันนี้มองเห็นเลยมีไฟ เลี้ยวกะพริบ สีเทาดำนะคันเหยียบ มาด้านนี้ไฟก็จะสวยอันมีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ ตัวกระบะ liner ตอนนี้มีขอบดึงออกมานะ OFFAPP TaronTour สวัสดีครับวันนี้ลุงอ๊อฟมางานมอเตอร์โชว์ expo 2025 นะครับ งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม เน้นรถกระบะนะฮะวันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เดี๋ยวไปดูมิตซูฮะ บรรดารถกระบะ ที่จะขาดไม่ได้คือมิตซู ไฟตัดหมอกต้องใส่นะ <laughs> แต่ไม่ได้ใส่ให้ดู นะฮะ ของมิตซู 649,000 บาทตัวไฟเป็นหลอดอยู่นะฮะอันนี้เป็นไฟ daytime ไฟเลี้ยวโอเค ไฟตัดหมอกต้องใส่เพิ่ม สำหรับมิตซูไททันสาวกมิตซูนะครับผม อันนี้ cab นะ cab ตัวเตี้ยนะตอนนี้นะฮะ ล้อแม็กดำ มีไฟด้านข้าง นะฮะ ไฟด้านข้าง ไฟด้านข้างตัวนี้6 speed เกียร์ธรรมดาน้ำมัน 2.4 ลิตร 4 สูบขับเคลื่อน2ล้อ นะฮะ150 แรงม้า 3,500 รอบนิวตันเมตรต่อนาที 330 นิวตันเมตร ต่อรอบ 1,500 300 รอบต่อนาที นะฮะ ธรรมดาของมิตซูเขานะครับราคาย่อมเยาแหละ นะฮะ 649,000 บาทนะฮะ นี่ มิตซูเบาะผ้าเป็น พวงมาลัยธรรมดา เกียร์ธรรมดานะครับผม ตัว cab นะ ตัว cab มิตซู 649,000 บาทนะครับตัวหน้ากระจังหน้าแบบใหม่ ไปดูสเปครถให้ Eco Service 649,000 บาท น้ำหนักรถ 1,735 กิโลกรัม 2,442 ซีซี นะฮะขนาดหน้ายาง 215 70R ขอบ 15 นะฮะขอบ 15 นะ ขอบ 15 รถบรรทุกตัวเตี้ยนะครับผม มิตซูบิชิมีกระบะ liner ของมิตซู มันมีไฟหลังนะครับแต่เป็นตัวเตี้ยก็รถใช้งาน เดี๋ยวไปดูตัวสูงหน่อยดิมีมาโชว์ไหม ตัวสูงอยู่ด้านนี้ มิตซูอันนี้คือตัวสูงนะครับตัวหน้าเดิมยังหน้าเดิมอยู่แหละ ตัวหน้าเดิมมีอักษรมิตซูบิชิกระจังหน้าสวยงามโลโก้มิตซู ไฟ daytime running light ตัวนี้พวกนี้ของแท้ครบเซ็ตไฟตัดหมอกกระจังหน้าโค้งเข้าด้านนี้นะฮะ4 ประตูนะครับตัวนี้ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาท184 แรงม้า430 นิวตันเมตร 2,250 ถึง 2,500 บาทต่อนาทีขับเคลื่อน2ล้อ นะฮะ4 ประตู พวงมาลัย multifunction Adaptive Control หน้าใหญ่ขนาดใหญ่อันนี้มองเห็นเลยมีไฟ เลี้ยวกะพริบ สีเทาดำนะคันเหยียบ นะฮะ คันเหยียบ นะ กระบะ liner มิตซูก็จะมียื่นๆออกมาด้านนี้ไฟก็จะสวย ตัวนี้ยังเป็นรุ่นเดิมอยู่นะครับไททันมีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ ตัวกระบะ liner ตัวนี้มีขอบดึงออกมา ตัวเหยียบไฟมีเซ็นเซอร์ด้านหลังครบ แล้วก็ไททันนะฮะตัวไฟนะครับผม มาดูขอบล้อหน่อย ขอบล้อ18นะฮะถังน้ำมันขนาดใหญ่ ขอบล้อ18ล้อแม็กนะฮะ สีดำ สีเทาดำนะครับผม4 ประตูตัวสูงนะตัวนี้นะ มิตซูตัวสูงรู้สึกจะเข้ารูปเข้ารอยนะฮะคิ้วล้อเป็นตัวพวงกระบะ นะครับ คิ้วล้อเป็นพวงกระบะ นะฮะห้องผู้โดยสารห้องคนขับนะฮะมีตัวจับมีอะไรให้เล่นรอบมันมีไฟ นะสวยงามนะครับ ห้องผู้โดยสารนะกว้างนะครับมิตซู สวยครับ สวยครับตัวยกสูงสวย4 ประตู นะ4 ประตู เทาดำนะครับ ตัวเทาดำ 159,000 บาทนะครับ4 ประตูยกสูงมิตซู นะ มันเป็นรุ่นเดิมอยู่นะครับ ให้มองรอบคันนะ รุ่นเดิมอยู่นะ เอาละครับ ก็ดูตัวเตี้ยตัวสูงไปหมดแล้ว มีรุ่นอื่นที่ให้ดูไหมกระบะก็จะมารุ่นที่เขามาโชว์ เหมือนกับนิสสันเลย เอามาโชว์น้อยหน่อย นี่ครับบรรดารถกระบะนะ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับคุณลูกค้า ท่านผู้ชมนะฮะก็รีวิวตามสเปครถเบื้องต้น ให้รับทราบก่อนนะครับนี่คืองานมอเตอร์โชว์ expo 2025 นะฮะวันที่ 3 คือวันที่ 1 วันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ นี่คือบรรดารถกระบะรีวิวแล้ว ถ้าชอบกดถูกใจ นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจให้ด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ บรรดามารีวิวรถกระบะให้ได้รับชมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมได้ดีตลอดมาสวัสดีครับ
เปลี่ยนมา2 คันแล้วนะ